สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดจังหวัดยโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่บ้านแดง ตำบลพระเสา อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร นี่สาวยังเหรอสาวยโสธร ค่ะพูนแม่โอพูนลมพัดวึงวึงอยู่ อันนี้โรงเรียน อุ้ยโรงเรียนอยู่ติดกับวัดเลยวะ จะไปซักบอดี้สูทนะคะ พูนเด้แม่โอ สิพาเราไปกินลาบงัวอยู่บ้าน เลิศ ตรงนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องอะไร น้องไม่รู้ค่ะ นี่พูดเอง <laughs> หยก ปภาดา ลำเพลิน OFFlClAL นะคะ ไปกับเด็กหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัด
ยโสธร
ยโสธรนะคะ บ้านหยังเฮือซื้อบ้านหยังก่อ
แดง
บ้านแดง ตำบลพระเสานะคะอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรกับ นี่จังหวัดผู้สาวคนงามนี่เองค่ะ <laughs> ว่าเองคุยเอง อ่ะอีหลานแนะนำตัวเบิ่งแต่ละคนซื้อหยังคนแรก
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ
ซื้อก้อยน้องก้อยบอกเอออันนี้เด็กหน่อยอยู่นี่นะคะ อีกคนนึงซื้อหยัง
ไอแค่
ซื้อไอ้เขินอีหยังอ่ะซื้อหยังเอาเด็กหน่อยเขินกล้อง เอาซื้อมาเขินกล้องอีหยังมาซื้อหยังเอาว่าโอ้ยสูงกว่าฉันอีกอะนี่เอาซื้อหยังบักลาซื้อหยัง
คือกัด
ซื้อกัดนะคะน้องซื้อกัดก้อยไอ้กัดนะคะ นี่สิพาไปหาแนวอยากแนวกินค่ะ
ยังไม่ถามนี่เลย
นี่น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อลาบค่ะ
<laughs> อ๋อน้องมีก้อยกับตำมิลาเป็นบอ
ชื่อวี สวยที่สุดในวง
เออวีสวยสุดในวงเพราะว่า ไม่มีใครแข่งกับนะ นี่เด็กหน่อยสิ
ไอ้ตำไหม
เอาเด็กหน่อยเขินกล้อง สิมาเขินยังอีหล่า เอยสิภาพเป็นคนดังเอาดังไฟช่วงนี้มะนาวต้องดังไฟ
แสงทอง
อุ้ย CCF อุ้ย
ปีละจะ
เด็กหน่อยพาหาแนวอยากแนวกิน
พันเมตร ก้อยมันยังมีสามหน่วย
บ๊ายบาย
มันยังหน่อยอยู่
เก่งตะขาบ
ยังไปเล็กหน่อย มันเขินกล่อง เล็กหน่อย ว้าย
ไม่ค่ะ
ไกลวันนี้ร้านค่ะ ไกลอยู่บ่
นี่ไง
มันอันแสงสะท้อนแสงเว้ย เดี๋ยวบ่เห็นหงเลย หนูได้เป็น CCF อยู่บ่ บ่ เอ้ยก็เคยเป็นเด้ รู้จักวันมึงแก่อยู่บ่ เป็น CCF ต้องรู้จักวันมึงแก่เด้ เอ้า <laughs> บ่รู้จัก
เป็นตะไคร่
พี่ตาไก่จะเยอะมาเด้อตามรถเขาเจ้าดิเอา
เอ้า พูดเหมือนฉันตัวใหญ่
ห้องซีสาวยโสธรสาวยโสธรของแถวเฮ้ย
ไม่ได้เอ้ยเอ้ย
ได้โอ้นี่สาวอุดร
เอ้ย อันนี้อุดร
อันนี้อ๋ออันนี้ยโส สาวยโสธร
ไม่ใช่เลย
ทำไมปานนี้ต่อสู้ นี่นะคะ ยางน้ำหนาเขาแต่ห้องบูหูดีว่าห้องไปถึงว่าถึงเรื่องไหนยางน้ำหลัง
ที่แบบ
ผู้พาทั่วใส่ ค่ะ อันคนละหม่องค่ะ
เอามาจะสูเลยไป
อุ้ย
พ่อเนี่ยครับบ้าน
ห่างบ้านหนู32 โลอยากมาสิกลับอยู่
บ้าน <laughs> หลายประตู
แต่หาคนมาหับบ่ได้ค่ะ นี่ร้าน ไป thank you นะคะเด็กน้อย บ๊ายบายจับไปพอกันอยู่โรงเรียนเด้อเอ้ยสิพาเรียนหนังสือ สวัสดีค่ะแม่ อุ้ยขนมปัง ขนมปังขนมใจ
อุ้ย
น่ากินเวอร์อุ๊ยอันนี้ก็เสียบเลย เนี่ยอยากน่ากินอุ้ยหอมเลย กะเพรากินว่า อุ้ยห่อกินเขาซ้ำมาก
ข้าวโอน
รับอยู่ดอกเนี่ย
แล้วถามเขา
อยากกินนะ
ที่
น้ำเปล่ามีปะค่ะ แม่โอรับโอนปะค่ะ รับโอน เอาอย่างดีฮะบีบีสวย รีวิวขนมสิ
นี่เป็นขนมปังจะซื้อค่ะ
<laughs>
มันน่าอร่อยเหมือนหนูเลย
เออนี่ปากกากินเลยวะเอาบีบี
วันนี้ก็อร่อยเลย
แม่เออขนมพิงสองขวดอุ้ย กับอุ้ยอันนี้ อุ้ยขนมปังกรอบไม่ได้กินนานแล้วเอานี้
นี่ไงขนมอันนี้ข้าวแตก
แตน
เออ ตลก ขนมตลก
นะคะ เฮาก็ได้แนวอยากแนวกินแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือได้ ขนม นมเนยโอ๊ยปิดไว้เขาไม่สปอนเซอร์เอา
เขาไม่สปอน
ค่ะเด็กหน่อยจ้ะอันเด็กหน่อยสิมานำกันพูนค่ะไปฮอดพูนละ ฮอด อันหน้าวัดแล้ว คือจังบ่ได้มานำกันนี่ <laughs> ไปอาดลาดไปบัก800,000ล่ะ แล้วเฮาก็จะ เมาม้อยจักหน่อยหนึงค่ะ แล้วก็หานอน เมาม้อยโดนบ่ได้มันง่วง <laughs> มื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทางยโสธรทางทุกทั่วสารทิศนะคะ มาให้กำลังใจอีหลาหยกปภาดากับบีสวยแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานำแม่เด้อจ้าเด้อ กะเป็นเทื่อแรกที่ได้มาเล่นอยู่ยโสธรนะคะก็ใกล้บ้านเจ้าของค่ะ แต่ว่ากลับบ่ได้ บ่มีรถกลับ <laughs> บ่มีหยังมากมายค่ะบ่มีรถกลับบ้าน หาคนมารับบ่ได้ค่ะ ก็เลยโอเคไม่เป็นไร วันที่21นี้ค่ะพ้อกันที่ ลมพุกเหมือนเดิมค่ะยโสธรอีกแล้ว อำเภอมหาชนะเอ้ย เอ้ยคำเขื่อนแก้วต่อ บ้านลมพุก มองเลยนี่นาสภ.คำเขื่อนแก้ว ข้างโรงเรียนหนูเลยข้างโรงเรียนอีหลาเลยโรงเรียนที่อีหลาเคยเรียนน่ะค่ะ โรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์ นะคะ ห่างจากบ้านเจ้าของ23โลค่ะ อาจจะได้กลับบ้าน นะคะถ้าฮอดไวเพราะว่า มื้อนี้ยโส มื้ออื่นอยู่สุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ไปยโสอีกบัดนี้100โลอยู่บ่ ไกลอยู่เดะค่ะ ก็เลยต้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าจะได้กลับบ้านหรือไม่ อย่างไรอะไรยังไงก่อนนะคะ ก็อุ๊ยลมเย็นสวยๆค่ะพี่น้อง โอ้ย ลมผ่านพัดตอง
ลมหนาวบิน
และตามควง ปราณบุรี ดังมาวี วี
ไง
น้องรอพี่เล่นไหมวะที่ผู้ยอดร
เวลาไม่มีลูกเอื้อมนะก็เอื้อนเอง
วยเอื้อน เอาวันอื่นเฮา ลมวอยวอย ใกล้ถึงธันวาสิ้น ฝน <laughs> อ๋อนี่เว้าเต้นใกล้ดินแทบแห้ง
นักเต้น
เดี๋ยวไปซักบอดี้พร้อม อุ้ยเธอซักแล้วเนาะ เดี๋ยวฉันจะไปซักเออเต้นเต้นเต้นแต่แร่แร่แร่แต่แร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 ่ แร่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 
อย่าลืมบีสวยด้วยนะคะ
แม่ค่ะอย่าลืมบีสวยนะคะ แล้วก็อย่าลืมหยกสวยนะคะ สวยไม่สวยไม่รู้บอกว่าสวยไปก่อนนะคะ นะฉันคือเป็นใครๆมันกินหลายๆบ่
น้ำมันไข่
คุณป๊าป๊ากับมามีสลบแล้วนอกเลย นอกกระทั่งนะ ลมเย็นแห้งค่ะ นี่ก็ฮอดบอนอยู่บอนเซาแล้ว
แล้วก็เนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานำด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบาย